สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้าขวัญจะมาแนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านตัดต่อปลายขากางเกงยีนนะคะ เราขีดความยาวที่ลูกค้าต้องการไว้ก่อนนะคะ ก็คือขนาดนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาวัดขนาดของความกว้างของตะเข็บปลายขานะคะ ว่าความกว้างขนาดไหนนะคะ ครึ่งนิ้วค่ะ ตัวนี้ความกว้างครึ่งนิ้วนะ ตรงจุดที่เราขีดความยาวไว้เราวัดย้อนขึ้นไปครึ่งนิ้วนะคะ ให้ได้ขนาดเท่ากันกับตะเข็บปลายขากางเกงยีนค่ะ เราไม่ได้ตัดตรงที่เราวัดย้อนขึ้นไปครึ่งนิ้วนะคะ เราจะตัดครึ่งหนึ่งของตะเข็บปลายขานะคะ ก็คือ1กระเบียดนะคะ ความยาวที่เราวัดไว้ก็คือเราขีดย้อนขึ้นมา1กระเบียดนะคะ แล้วเราตัดเลยค่ะ เราตัดตรงที่เราวัดย้อนขึ้นมา1กระเบียดนะคะ ไม่ใช่ที่วัดย้อนขึ้นมาครึ่งนิ้วนะ เพราะเราจะเหลือตะเข็บไว้เย็บแค่1กระเบียดค่ะ เพื่อที่ไม่ให้ตะเข็บปลายขาหนาเกินไปนะคะ สังเกตดีๆนะคะว่าน้าขวัญตัดตรงที่1กระเบียดนะคะ ไม่ได้ตัดตรงครึ่งนิ้วนะ เดี๋ยวเรามาตัดปลายขากันเลยค่ะ สังเกตนะคะจากเส้นด้ายนะน้าขวัญจะเหลือผ้าไว้แค่1กระเบียดนะคะ จากเส้นด้ายนะคะ เราจะเหลือไว้แค่1กระเบียดเนาะ เพราะว่าตัวกางเกงเราเหลือไว้1กระเบียด ปลายขาเราก็เหลือไว้1กระเบียดเหมือนกันค่ะ ที่น้าขวัญตัดเหลือไว้แค่1กระเบียด เพราะว่าไม่ให้ผ้าเข้าไปกองอยู่ในตะเข็บมากเกินไปค่ะ ขอบขาจะได้ไม่แข็งมาก แล้วเดี๋ยวเราเลาะเส้นด้ายออกเลยนะคะ ตัดต่อปลายขากางเกงนะคะ เราไม่ควรที่จะเหลือตะเข็บไว้เยอะนะ เพราะว่าจะทำให้ขอบปลายขาแข็งเกินไปค่ะ เราเลาะด้ายออกให้หมดอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือแบะออกมาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเรากลับตะเข็บกางเกงด้านในออกมานะคะ พอเวลาเราเย็บเราจะได้เย็บง่ายนะ แล้วเรามาเริ่มเย็บกันเลยค่ะ เราจับตะเข็บด้านข้างนะคะ ให้ตรงกันนะ จับลักษณะนี้เลยนะคะ เราตัดผ้าเหลือไว้ประมาณ1กระเบียดนะคะ ที่เราตัดไว้1กระเบียดนะ เราก็เย็บตรงที่1กระเบียดนะคะ สังเกตนะคะ จะมีเส้นด้ายอยู่ เราไม่ต้องเย็บทับเส้นด้ายนะคะ เราเย็บก่อนถึงเส้นด้ายนิดนึงนะ เราก็พยายามจับตะเข็บอะค่ะ ที่เป็นตะเข็บด้านนอกด้านในนะคะ ก็คือใต้ขากับตะเข็บด้านข้างของกางเกงนะคะ เราพยายามจับให้ตรงกันนะ พอเวลาเราต่อออกมาด้านนอกแล้วเราเย็บด้านนอกอะค่ะ ก็จะเห็นรอยต่อเนาะ ก็จะได้สวยงามอะค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็พยายามให้ตรงกันนะ แต่จะเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าคือผ้าเนาะ เนี่ยนะคะ เราก็พยายามทำให้ตรงกันนะคะ จับตะเข็บให้ตรงกันค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ พอเราเย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็หาอะไรมาตอกหน่อยนะคะ ก็คือตอกให้ตะเข็บมันนิ่มหน่อยเนาะ ไม่อย่างนั้นเข็มจักรเราจะลำบากนะคะ เราก็ตอกช่วยเข็มหน่อยนะคะ แล้วเราก็พับลักษณะนี้เลยค่ะ แล้วเราก็เริ่มเย็บเลยค่ะ อันนี้เราก็จะเดินทับคิ้วนะคะ ก็จะอยู่ตรงประมาณรอยเส้นด้ายเก่าอะค่ะ เพราะว่า เราก็จะเย็บทับรอยเส้นด้ายเก่านะคะ ตรงตะเข็บหนาๆนี้ก็เพื่อนๆก็ค่อยๆค่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะ เพราะว่าเดี๋ยวเข็มจักรจะหักนะ ค่ะ ตอนเราเย็บไปเราก็ใช้มือเกี่ยตะเข็บด้านล่างด้วยนะคะ เพราะว่า จะได้ไม่ตกอะค่ะ บางท่านนะคะ ก็คือพอเวลาเย็บแล้วก็คือตะเข็บ จะเย็บด้านล่างไม่ติดเนาะ เราก็เย็บไปแล้วก็พลิกดูไปอะค่ะ น้าขวัญแนะนำให้นะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เป็นช่างซ่อมผ้ามือใหม่นะคะ ในกรณีที่มีลูกค้าเอากางเกงยีนมาตัดขานะ ถ้ามีปลายขาฟอกลักษณะนี้นะคะ เราก็แนะนำลูกค้านะว่า ตัดต่อหรือเปล่าคะ เพราะว่าตัดต่อจะสวยกว่าตัดธรรมดานะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นปลายขากางเกงยีนนะเนาะ แต่ถ้าเป็นปลายขากางเกง เหมือนกางเกงพวกทหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางท่านก็จะมีบางทีก็จะมีลูกค้าค่ะ เอามาให้เราตัดต่อ เราก็จะแนะนำนะว่าตัดต่อมันก็ไม่เกิดผลอะไรนะคะ อันนี้นะคะ พอเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาโดยรวมก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ตะเข็บเราก็พยายามเย็บให้ตรงกันเนาะ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวน้าขวัญมาให้ดูนะว่าตัวที่ตัดต่อและไม่ตัดต่อมีความแตกต่างนะคะ ตัวที่ไม่ตัดต่อนะคะ เพราะว่าเวลาเราเย็บนะก็จะออกมาเรียบๆลักษณะนี้นะคะ รอยฟอกที่เคยมีก็คือจะไม่มีนะคะ เพราะว่าอันนี้คือลูกค้าไม่ได้ให้เราตัดต่อเนาะ ส่วนตัวนี้ลูกค้าให้เราตัดต่อนะคะ ออกมาโดยรวมก็จะได้ลักษณะนี้นะ คลิปนี้น้าขวัญก็แนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแค่นี้นะคะ ยังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้าขวัญด้วยเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้าขวัญด้วยนะคะ คลิปนี้น้าขวัญสวัสดีค่ะ